วันนี้ผมมาพร้อมกับปรินเตอร์นะครับ EPSON LQ300 ซึ่งเป็นปรินเตอร์ที่ใช้ระบบหมึกแบบแท้ง นะครับ โดยที่ การทำงานเนี่ย ก็จะสามารถที่จะทำงานกับระบบแท้งของ Epson บนหมึกแท้นะครับ สามารถที่จะพิมพ์งานคุณภาพสูงได้ เยอะนะครับ ในราคาที่ประหยัด แล้วก็ ตอนที่มันมาเนี่ย ก็จะมีตัว ตลับหมึกมาให้ด้วย ซึ่งตลับหมึกที่มีมาให้เนี่ยก็ จะใช้การเติมทั้งหมด 4 ตลับ จะเป็นหมึกสีนะครับ 3 แล้วก็สีดำอีก 1 แต่ว่าในชุด Starter Kit เนี่ยก็จะมี เพิ่มมาให้นะครับอีก 2 ขวดนะครับ ก็คือสีดำมีเพิ่มมาให้ก็ทำให้เราพิมพ์เอกสารได้เยอะขึ้น นะครับ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยก่อนที่จะเติมหมึกเนี่ย จะต้อง ตรวจสอบนะครับว่าจะต้องไม่ ต่อปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ไม่ต่อสาย USB นะครับ ก็คือหมายถึงกับว่าการตัดไฟฟ้าทุกอย่างของปรินเตอร์ออกก่อนที่จะเติมหมึก เพราะว่า ป้องกันความเสียหาย ที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ การ เติมหมึกเนี่ย ก่อนที่จะเติมเนี่ยจะต้องดูตรงที่ เป็นสลักตัวนี้นะครับ ก็คือว่า ตัวนี้นะครับจะเป็นสลักที่ใช้ ในการ เคลื่อนย้าย ก็คือถ้าเกิดปกติแล้วเนี่ย เวลาเราจะพิมพ์งานเนี่ย เราจะต้องเลือกวาล์วตัวเนี้ย เป็นรูปปรินเตอร์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเคลื่อนย้ายเนี่ย เราต้องสลับวาล์วไปที่ อันที่ รูปการเคลื่อนย้ายปรินเตอร์ เพราะว่าตัวแท้งของ Epson เนี่ยเขาจะมีระบบในการป้องกัน ความเสียหายในการ เคลื่อนย้ายที่อาจจะเกิดจากการสั่นสะเทือนทำให้ ตลับหมึกเกิดฟองอากาศ ซึ่งอาจจะส่งผล ในการ พิมพ์นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้คุณภาพการพิมพ์ไม่ดี หรือว่าอาจจะส่งผลต่อการ ไหลเวียนของหมึกในท่อน้ำหมึกได้ด้วย นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมหมึกกันนะครับ